เขียนคือตัวนี้เด้อเขียนบ่คือแล้วระวัง
ระวังยาง เขาจะเก็บไปบ่เลยบ่แม่บ่บ้าพ่อเดี๋ยวจะบ่พ่อให้เบื่อ
เวลาเอ่ยสอนจะเผาเทียง เขียนให้มันเบิดหนาซะก่อนอลีบอกเอาได้เกาะเขียน เขียนน่ะเขียนให้มันเบิด ครูใบ
เนย
อันนี้เขียนลัดหน้าลัดหลัง
เนย เนย นี่ก็บอกไปว่าแม่เฮารวยเลยสิ
อันนี้ เบิ่ง แม่
บอกว่าโลด แม่เฮารวยเลยสิ
ผู
คือมันจะบ่ทุกข์แค่ดอก
ผู ผูอันนี้จะอะไรนะ
แต่ถ้าบังดูตัวดีนะ
มันก็สิมีแต่เงินซื้อนี่แหละปึ้มนี่แหละ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
ให้อลีดบอกเขาบอกแล้วแต่นางบอกฟังพี่น้องเอ้ย
ก็บอกเอ้ยรีบไปว่าแม่เฮารวยเลยสิ
เขียนเทื่อละหนาเทื่อละใบเขียนเบิดชุดหนาจังไปใบไม้อลีดบอกนะ
เบิ่งนี่สิบอกนี่เบิ่ง คันเขียนหนาตัวนี้ก็ทำให้ฮอดพี่แล้วก็มาเขียนเอาตัวพี่ นี่ฮอดนี่แล้วก็เขียนเอาตัวนี้ฮอดนี่แล้วก็ตัวนี้ฮอดนี่คือเก่าแล้วก็เขียนคือกันนี่
อืม น่ะช่องหัวน่ะเบิดเลยน่ะสามหัวน่ะเบิดแล้วเขียนน่ะ
มันขาดตัวดีเดี๋ยวมันขาด
เออขาดบ่เป็นหยังป้าไว้อยู่เทียง
ก็แม่เฮารวยอยู่สิ
ของเฮา มือหนึ่งอันไหอีบ่ฮอดสองสามหนา ทำนี่
อืม
น้องซื้อฮะ
ก็แม่กินเลยรวย
นี่ยังไง
เบิ่งเด้อสิอ่าน ลาวถูกทั่วหนา เออชาติลาวตั้งแต่ได้มา ลาวถูกทั่วหน้าเกิดสีคือใจ
นี่แหละในครู่ให้นี่บ่จัก ครู่บอกให้ร้องเพลงนี่บ่จัก
ห่วมแห งห่วมจิตห่วมใจ
ครูสอนให้ร้องเพลงชาติเป็น
สามัคคีกัน เป็นกำลังเดียว
เขาบอกว่าเมื่อวันทุกข์แล้วครูบอกให้
เด็ดเดียวพร้อมกันก้าวหน้า
ยังว่าให้ไปหลอกเพลงชาติ
บูชาคือเกียรติของเรา ส่งเสริมใส่สิทธิ์เป็นเจ้า
นี่ก็ร้องเป็นเลยเพลงชาติ
ลาวทุกชนเผ่าเสมอภาพกัน บ่
มาเบิ่งอาหารตอนเช้าเฮาพี่น้องเลย น้องเนยให้ น้องหลีสอน สอนก็ได้สิพังอยู่บ่บุพี่น้องเลย เที่ยงสอนแล้วก็ได้ <coughs> มีปิ้ง สิ้นแห้งแล้วก็ห่อสมพี่น้อง ห่อสมเนื้อวัวเมื่อวานนี้แหละจ้ะบ่ได้เอาเข้าตู้เย็นพอดีพอดีกินมาจาก ห่อใส่ใบตอง น่ากิน นี่กำลังย่าง พ่อเข็มกำลังอนามัยเทียงพี่น้องเดินเทียง นี่แหละเพราะว่าหลายๆคนก็คอมเมนต์ถามเนาะว่าอยู่ไฟให้อยู่บนเถียงนานะว่าซั่น มันอยู่บ่ได้พี่น้องอยู่ไฟนี่ มันต้องอยู่
ไฟใหม่เที่ยงหน้าพอดี
<laughs> มันต้องอยู่ ตาราง เพราะว่าเฮาสิดังไฟเด้ ดังไฟต้มน้ำร้อน
คันเป็นห้องเนี่ยแม่นอยู่คันเป็นห้องเนี่ยเอาหยังเข้าไปห้องอันเดียว
ก็เป็นปูนน่ะเนาะ
อันนี้ที่ไม่เนี่ยบอกเลยนะวอดวาย
ไม่เลยบ่ มันต้องอยู่ตารางพี่น้อง อยู่นี่แหละเฮาก็เอาเตียงได้เตียงก็ล่างแล้วแหละพี่น้อง ตัวหนึ่งนะไว้ให้ มันยังบ่พอได้เตียงนะสิได้ให้แล้วเอามาแต่บ้านใหม่อีกอยู่ ที่จังไดเลยสิไปยืมเอาแถวใกล้ๆเพราะว่าสั่งเขาเฮ็ดให้ก็จักเขาสิเฮ็ดให้หรือบ่ เขายังค่านี่อยู่
เอาแม่ คือเอาคืออย่างวะ
โอ้ยนายงงเด้สิเว้าก็เว้าเถอะ คือหยัง
คือสิเอาเตียงหลายแท้
สิมีบ่นั่งบ่ซะ
นั่งตารางพื้นนี่บ่เลย
นั่งพื้นนี่บ่มีบ่นั่งเด้
ไม่งอดตอดดากนะบ่
<laughs>
หาเสียงกันดิ
ดาวเสียมาเสียหยาเสือ
เสียหยาในตาราง นี่นะนี่ดาวทุงอิหยังนี่ต่างๆเอาออกค่ะ
มูลมรดกนะเนี่ย
มูลมรดกอีแม่ค่อยบ่ เอาไข่เบิดพี่น้องเอ้ยดอกตารางให้มันสูง เตียงอยู่ไฟนี่สิตั้งบอนใดเนาะ บ่ดาว บอนนี่บ่
ก็นั่นแหละ
เอารถเฮาสิเอารถไปจอดอยู่ห่มม่วง
จอดใช้ก็ได้นะรถคนหลายๆ
แล้วก็
คือบุมีบทสีแดง
แล้วก็นี่ก็ เท่านี้ก็สิทำความสะอาดใหม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนยกับเบิ่งแน่นี่ แค่นี้แม่นเบิดเลย
มันอยากมีขี้หมอดหลายบ่ดาวเพิ่นสิเอาผ้าตังมามุงไว้ อันนี้ก็บ่อนทานช่วงนี้ก็บ่ได้ไปอยู่มันดอกเพราะว่า หกแฮงจะอยู่แต่ฝั่งนี้แต่เวลา เราที่พี่น้องมาเยี่ยมกันนี่แหละมาอยู่แค่นี้แหละ แต่เขาอยากมานับแต้มกัน เตียงที่บ่มี
มีก็ไปยืมมาแล้วกี่เกลือจากอันนั่นแหละ
ยืมมานี่เนาะจะเก่ามือ เพราะ
อีโดว่าเสียยาซอย
เฮาก็สั่งเขาเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเขาเจ้าค่าดำนาโอ้ย ค่าเกี่ยวข้าว
เกี่ยว
แต่ละวันได้ซะ
แค่ได้ที่เห็ดแล้วก็ได้ยากหลายอย่าง เกี่ยวเขาแล้วเราก็จะเห็ดอยู่ฟังเบิ่งจักแนวใด
เฮามีแต่สองเตียงหนึ่งน่ะยืมน้องเอ้ยแคทเตียงอยู่กำนะ แต่ว่าเตียงบอนนั่งไงติมันบ่ค่อยบ่หลาย
เมื่อนี้
เนี่ยบอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยบอนนี้บ่ได้เอาอันไหนมาทมพี่น้องบักดุกได้ขวดนี่
ทมไม่ได้ไม่ต้องทมแค่นี้แค่นี้
อีโดขวด
เอาไปเอาเตียงกวมลงมันสิเป็นไง
หาเรื่องอีกแล้วบ่ขวดอีกแล้วบ่
<laughs> หมอก็ขวดหญ้าคือกันเฮ้ย ฮะ
วัดใส่กันโอ้ยหมุนเบิดเลย
อันนี้คือผักน้องดีที่เก็บมาฝากแม่น้ำพี่น้องเอ้ย ผักนางเลิศอุ้ยออมใส่บักหอยเขากลับเด้ มื้อได้แม่ยาบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างก่อนจะสิไปมื้อนี้แม่ยาก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเด้อพี่น้อง เพิ่นอยากไปมื้ออื่นเพิ่นจังสิหยุดเพิ่นว่า พอดีหน้าเขาเจ้า บ่ทันแล้วไปเกี่ยวข้าวรับจ้างวันละ200พี่น้องแต่ว่าถ้าแม่นอยู่ทางฝั่งไทยเขาเจ้าจ้างแพงได นี่คือเฮาเดี๋ยวนี้เนาะหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วนี่ขามโค้งไปแล้วเฮ็ดบัตรขาวไปแล้ว อยู่ประมาณอาทิตย์หนึงนะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแล้วขามมาคือเก่านะ ไปเกี่ยว แต่เก่าถ้าแม่เฮาก็ไปทุกๆปีแล้ว แต่ว่าปีนี้เราก็คงสิบ่ได้ไป โอ้ยทั้งตารางกับพี่น้อง เขียนกับขวดตารางลงเนยก็เยี่ยหยา ให้มันแปลนได้บอลนี่
ไปกินหมูกระทะเจ๊หนาเด้อ เดี๋ยวบ่แล้วบ่ได้กินหมูกระทะ
เคลียร์ให้พื้นที่ให้มันโล่งๆเนาะพี่น้อง
พี่เด้อเสียหยานะคะไม่อยากกินหมูกระทะ
มันสะอาดสะอาด
นี่คือเรื่องของหมาเหรอ ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ใช่เรื่องของหมาบ่ดีโดบ่เกี่ยวบ่
เออไม่โดไม่เกี่ยว
ดีโดคุมงานอย่างเดียวบ่ <laughs> คุมน้องเนยเด้อ
มาดิโด เออเนี่ยเดี๋ยวแล้วเนาะ
เออ
แพงกับแพงคนเถา
เถาว่าเถาว่าธรรมดาว่าเถาเขียวเหียน มาได้เขาครัวพี่น้องเอ้ย
ลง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 
กินข้าวเช้ากินง่ายๆก่อนตำมักถั่ว ตำมักถั่วปี
นี่คือบ่ใส่บักเดือดำอีกแล้ว
เอาให้แม่มาโตไปตามมาใส่ตัวสมุนไพรกิน
ให้แม่ตัวใส่ เออไปเลย
เอาไปลูกเอาให้ซื้อนะ
ยกให้ไปหมดเลย
ว่า
นี่พี่น้องเอ้ยอาหารเช้า ไปกินล้างมือล้างมือ
ไปลุง
เอาจังได
เฮ้ยเนี่ยขอหอบ3 ปีเต็มแล้วจะเอาไปเลย
น้องเนยจักปีสะ
จาก10 ปี
น้องลี13 ปีเต็ม เป็นสาวอีก1 ปี
ผมว่าวันเกิดเพิ่นบ่
แม่นคือพอวันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กินยังวันเกิดนะ
น้องเนยว่าสิซื้อหยังก่อนน้องเนยนะ
บ่ฮ้อน เนยซื้อยังให้เอื้อย
อมยิ้มสองอันแล้วก็เค้กวันเกิดใส่อมยิ้มสองอัน
อย่าเฮ็ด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 มันเสียงดัง
อย่าเฮ็ดมันดัง ได้จากเงินนะ
ทิศหนาเฮาวันเกิดเฮา
อีกไงวะ
โอ้ยทิศหนาววันเกิดเฮา
โอ้
ถือไปดิติบเขาผู้ไปนั่ง
เงินสิปิ้วได้นะซ่า
กินถาหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
นับดูเจ้า
หนึ่ง
นี่ตำมักถั่ว
สอง สามสี่ห้าหก
มันนับไปได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จะคนเนี่ย
แล้วท้องบริเวณ
ก็ได้เลยคนคือกัน
อ้าว
นะ
พี่นะจ๊ะมานั่งของพี่นะจ๊ะ
นั่งห่างๆกันแล้ว
นะ กินข้าวเช้าพี่น้องเอ๋ย
เช้าน้ำกันนะ
ใครอยากหมูกระทะ ซี่เมื่อคืน ใครอยากหมูกระทะซี่เมื่อคืน
ทั้งสี่เลย
ใส่
นี่นะ
ใครอยากซี่ รายงานโตซี่เมื่อคืนใครอยากหมูกระทะ อ๋อมีคนอยากอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปตามหาหมูก่อนยังบ่เห็นหมูอยู่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
ข่าวเด้อปลาลุงเด้อ
พี่สาวสาวเบิร์ดสุดสุดคนส่ง เปล่าน้ำเออเปล่าน้
สบายดี
ส่งเลยนะไว้หน้าด้วยจ้ะป่าลุง
อ้าว
ตัวจอน
คนละตอนอันนี้มันยาวเกินไปก็ต้องคนละครึ่ง
ทากับเนย
เยเนย
อืม
โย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  เนี่ย
ดูว่าพี่ได้ก็ได้
นี่งับ
งับไป งับเขา
กิน
กินขาก่อน จบ
จะกินทานอิ่มก่อนนะคะวะ ก็ลิ้นดินเขาติดมือ
หมูกำลังเดินทาง
ประมาณลิ้นดินเดี๋ยวพุด พุดดินแบบ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ดาว ไปลงทะเบียนและ เข้าถึงตอนอยู่แบบนี้
เงินอ่ะครับ
เขาลงทะเบียนไหนเชื่ออะไร
พี่ให้อย่างอื่น
อยากกินทำไมเนี่ย
อันนั้นโทรศัพท์นะอัน20,000บ่ทำไมไปอันตอนนะตอนเดิน
พร้อมเบอร์
ไปศูนย์นะ เฮ้ย รสชาติอะบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักกินข้าวกันเลย ไม่เกิดเจ็บไปเนาะ
นอนน้ำพังทำยังไง
เลยอีกอ่ะ เลยอีกอ่ะคุณยายแบบ
เดี๋ยวนอนคนเดียว รถใหญ่มากเลยเนี่ย
ตกใจด้วย
รถปันเขาอ่ะ เป็นอะไร
แซ่บไหม
มือบาดวะ
มันปั่นเขาไปหรอ ไปฉัน
แรงมันเหยียบต่
เออเผื่อพาย พ่อเขาแรงกับจ้ะ ข้างหลังก็เขียน
อุ้ยนี่ตัวอะไร
น้อง
ตกใจ
ก็แล้ว
เยอะโบ๊ะใช่เหรอ เออ
จะได้บ่สิได้เบิดกินน่ะเนาะ
ไม่ได้ให้กินหมอหมู
รดน้ำน้ำแหลกมาสิเป็นนี่
ขอจิ้มมั่งบ่เหรอ บ่เอามือไปที่เขา
เออ ใส่เสื้อไฟใส่เสื้ออย่าบอก
แต่มันก็มีเนาะมันก็ได้
นี่คือเสือจะหาย พอแห้ง
ก็ยังไง ไม่เสือใหม่นะ แม่ซื้อมาให้เหรอ เราชัก
เมื่อนั้นแน่ไปใกล้วันน้องเนย เมื่อแรกพ่อแม่เพิ่นใส่เสื้อน้องเนย โอ้ยว่ะ
เดี๋ยวบอกว่าให้ลูกใส่บ่
ว่าในลูกใส่ เสื้อมุกทหารเด้สีเขียวๆนะพี่น้อง
แล้วว่า
ถ้าว่าน้องน้อย
แนะนำซื้อว่าฝากเพิ่น แนะนำไปมุกดาหารเนี่ย
อันนี้
เห็นแม่มันใส่เกลียวจักอื้อว่ะ
ว่าขอซื้อพี่จอยซื้อ แล้วของมันแม่
พี่จอย
ไปกันหมดเลย
พี่จอยชื่อหา มือหนึ่งแม่ใส่ มือช้องมาลูกใส่เอาแล้ว บุพากันสักเครื่องกันนั่นแหละ
พี่ซองขาวๆคนนี้ไปล่ะ
ยายนั่ง ก็อยู่น้ำ แฟนบ้านแฟน กูเห็นมาเยี่ยมมายามเนยเลย
แต่ละมือก็มาย่ามอยู่
จอยเหมือนก็มาย้ำอยู่ ยังให้เงินหายอยู่ป่ะ
ชาวพัน
เขาหลักทงมาป่ะ
ขี่รถมา
โอ้ผมมือขี่รถแล้ว
เออกูเหมือนเราพัฒนาเลยค่ะ
แล้วมาชักยาแล้วก็เออ
อ๋อ
น้อยเหมือนมาหอพี่เคย
แต่เฮิงแหละจะมาทักยาผม
เอาเงินเฮาชาวบ้านให้แม่เฮาให้ร้อยหนึ่ง
อืม ร้านอะไร ร้านน้อย ในร้าน มาแถวเก็บใบมะกรูดมาแล้ว แล้วว่า มียาสิยุด บ่ยุด มาอุ่น อืมชื่อหยังมา
แปะ
อืม
อะไรพี่น้องเลย
มันนี่สิเขาบอก
อืมชื่อเก่า
คือสิแมนได้คือชิ้นใหญ่ไปจาก ชิ้นดับไปจากแล้ว เออชิ้นดับแล้วมึงเดือน11ดับ
อืม
ถ้าที่จำบุพิษอ่ะ
ให้ยังบ่เบิดอยู่ค่ะ
อยู่บ้านกับแม่ใหญ่แม่ใหญ่พายังกินพาเห็นยังกิน
เอาชิมหมูสองมาเด้อ
แกงเขียดไปหาเขียด ไปหาขั้วเขียดบ่
อยากกันนานาปิ้งเขียดหมูกินกาแฟคอนแฮะ เยอะ
แล้วเดี๋ยวจะกินแกงเขียดแล้วข้างล่างน้ำบกเนาะ ไปคว้าทางใด
เอออาหารยังนะ
หวยไปแดกกู นะต้องหวยไปแดกมันบ่ได้มีสะพาน
อาหารยังมีแต่หารยังไหวก็ได้
อืม
ไอ้กระบุเมี่ยงเขียดหมูมาขายให้บ่อยากกินปิ้งเขียดหมูอันมันเลย
ตั้งมันเขาอ่อยดิ
แต่ว่าไปต้องไปเยี่ยงเองว่ะ
อืม ก็เขียนหน่อยยังแค่ตื่นยังของงามเลย มันหอนเนาะ ใครแล้วเหมือนยังลมอยู่หน่อยหนึ่ง
เออมือนี้มันสิล่มได้พอมันมีครูล่มมัน คือจะมา
เออเนาะในพักไม่เถาหาอยู่ แต่ว่าซื้อมาคนนี้พอแล้วน้อยเดียวเนาะคือไปซื้อมันสักซอง
โอ้ยเรื่องหลายอะ
มันน้อยเดียวได้เนี่ย เอาปลูกไปไกลทุ่มบางอย่าง พอกันใหม่คลิปหน้าปลาลุงสำบายดีบ๊ายบาย
มา